จำชาติของประเทศบรูไน เก่งมากคราวนี้นักเรียนดูดอกไม้10อย่างที่เป็นดอกไม้ประจำชาติของ10ประเทศในกลุ่ม ประชาคมอาเซียนไปแล้ว อันนี้นักเรียน ชอบดอกไม้ชนิดไหนเป็นพิเศษ นะเพราะว่าดอกไม้10อย่างที่ของเป็นดอก ของ10ประเทศเนี้ยเป็นดอกไม้ประจำชาติมีความสำคัญเป็นดอกไม้ประจำชาติเลย อันนี้ เราจะนำดอกไม้เนี้ย ไปปั้นนะไปปั้นในงานปั้นในวันนี้นักเรียนเตรียม ถาดโฟมเพื่อเป็น พื้นหลังในการพื้นที่รองรับการทำงานนะ และก็เตรียม ดินน้ำมัน เอาไป แล้วก็เตรียมดินน้ำมันนะดินน้ำมันขึ้นมานะ ดินน้ำมันที่จะใช้ไม้จิ้มฟันนะที่ครูบอกว่าให้เตรียมมา เอานี้ คราวนี้นักเรียนต้องติดพื้นหลังก่อนเลือกพื้นหลังพื้นหลังที่ใช้ในการปั้นนักเรียนต้องเลือกว่า ดอกอะไร นะใช้สีอะไรใบไม้สีเขียวดอกสีอะไรและพื้นหลังไม่ควรเป็นสีเดียวกันติดพื้นหลังหรือยัง ติดแล้วก็ทำไม นะรีบติดพื้นหลังอย่าง รวดเร็วนะ เพราะว่าเวลาปั้นนักเรียนจะได้ไม่เห็นถาดโฟมด้านหลังติดพื้นหลังให้เห็นเป็นงานปั้นด้วยกันทั้งหมดครูใช้ สีชมพูแล้วกันนะเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ใช้สีชมพู นี่แล้วกด นะเวลาเรามีไม่มากนักเรียนกด ติดพื้นหลังนะบางๆไม่ต้องหนานะ ใช้นิ้ว หัวแม่มือกดจะได้มี กำลัง มีแรงมากแล้วก็กดติดไปให้เต็มพื้นที่นี้นะ โดยใช้เสียงไหมเวลาทำงาน ไม่ใช้ปิดวาจา ปิดวาจาด้วย ติดอย่างรวดเร็วบอกแล้วว่าสามารถที่จะติดมาจากบ้านเลยก็ได้นะสมมติถ้าเรา ปั้นนูนต่ำเนี้ย แต่ เอาติดไปนะ กดติดไปนะ ใช้นิ้วเกลี่ยให้เรียบ นะ อันนี้ดินน้ำมันที่เราเก็บไว้อะ ต้องเก็บแยกสีจะได้นำมาใช้ได้ ถ้านักเรียนไม่เก็บแยกสีสีมันจะปนกันแล้วนำกลับมาใช้สีมันจะเพี้ยน นะ ใช้นิ้วเกลี่ยให้เรียบ ติด ระหว่างที่ติดนักเรียนต้องวางแผนด้วยว่านักเรียนจะปั้นดอกอะไร นะจะปั้นดอกอะไร จะถ้าไม่พอนะ นักเรียนก็ ใช้พื้นหลังสองสีก็ได้สามสีก็ได้นะ ก็เลือกดู นะ เวลามีสีอื่นปนมันก็จะ เพี้ยนนักเรียนก็เอาสีที่มันติดเอาออกก็ได้นะเอา เลาะออก นี่ครูรีบ ก็ นี่สีที่ไม่ใช่ ภาพที่เราจะปั้นน่ะ ดูสีที่ไม่ใช่ภาพที่เราจะปั้น นะ นี่ใช้นิ้วเกลี่ย ให้เรียบหน่อยนะ นี่ นี่ได้พื้นหลังแล้ว นี่ นี่คือพื้นที่ในการทำงานนักเรียนก็ต้องกะว่า นักเรียนจะใช้ ดอกขนาดไหน เดี๋ยวครู ปั้นดอกไม้ประจำชาติของประเทศ ลาวให้ดู อันนี้ลาวคือดอกอะไร ดอก ลีลาวดีเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศลาวฉะนั้นดอกลีลาวดีนี้ ดอกลีลาวดีนี้นักเรียน ต้องใช้ดินน้ำมันสีอะไร สีอะไรคะ สีขาวนักเรียนก็หยิบดินน้ำมันสีขาวมา และ เราจะใช้ ปั้นดอกไว้ก่อน นี่แบ่งดอกไม้อันนี้ดอกลีลาวดีในโรงเรียนเราก็มีครูก็เลยเก็บมาให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้คือลักษณะของลีลาวดีที่มีกลีบดอกนะแล้วก็มีข้างในสีเหลืองๆด้วยมีกลีบดอก1 2 3 4 5 5กลีบแล้วก็มีใบนี่ใบเห็นไหมใบของดอกไม้ใบของดอกลีลาวดีนะเห็นแต่แบบนี้บานๆเต็มต้นในโรงเรียนร่วงลงพื้นดิน บางคนก็เดินเหยียบไปเหยียบมา ไม่ธรรมดานะเป็นดอกไม้ที่มีความสำคัญระดับชาติเลยนะของประเทศลาวอันนี้มาปั้นกันเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลานะคะเวลาของเรามีน้อยนะ เอาสีขาวมาดูดินน้ำมันของสีขาวถ้าของใครมีสีติดอยู่เอาออกอาจจะเอาไม้จิ้มฟันเกลี่ยออกเนี่ยสีที่ติดเนี่ย เอาออกไม่เอาสีอื่นปน ส่วน เอาแบ่งดินน้ำมันนะ เป็น เอา5กลีบก็5ดอก เท่าๆกันปั้นดินน้ำมันเป็นรูปหยดน้ำก่อน ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปหยดน้ำก่อนนะ นี่นะ นี่นะ ขนาดไหนวางแผนก่อนหนึ่งดอกดอกขนาดไหนหนึ่งดอกสองดอก เวลาพอหรือเปล่าถ้าเวลาไม่พอปั้นหนึ่งดอกอ้าว ถ้าเวลาพอก็ปั้นสองดอกสามดอกจัดช่อได้จัดช่อให้สวยงามตาม ต้องการนะ กรณีเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งเป็นช่อก็ได้หรือเวลาไม่พอหนึ่งดอกเนี่ยเป็นช่อสวยเลยอยู่บนต้น นี่ อ้าวคราวนี้นี่อะไรเศษสิ่งที่มันปนมาก็เอาออกไป ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปหยดน้ำไว้ ฮะ กี่ดอกดี อ้าวห้ากลีบ ปั้นไว้ ปั้นไว้รีบรีบคนที่ยังติดพื้นหลังไม่เสร็จรีบเลยรีบ อ้าวสีเขียวทำไมอะสีเขียวเดี๋ยวปั้นใบก็ทำไม อย่าให้มันบางเกินไปบางเกินไปมันก็ไม่ยอมเต็มสักที นะ นี่ ปั้นเป็นรูปหยดน้ำอย่างเงี้ยข้างล่างเล็ก ข้างล่างเล็กข้างบน ก็เป็นรูปหยดน้ำเหมือนรูปหยดน้ำไหม แล้วหนูก็บีบเนี่ยเอามือเนี่ยบีบแบนๆนะ บีบแบนๆ ห้ากลีบ นะ ห้ากลีบเนี่ยนักเรียนปั้นรูปหยดน้ำแล้วก็บีบนะ เนี่ยเพื่อให้นักเรียนได้ กลีบดอกพยายามให้มันมีขนาดใกล้เคียงกันเท่าๆกันได้ยิ่งดี น่ะ ปั้น นะปั้นให้ได้เป็นรูปหยดน้ำ